ช่วยมุมทุ่ง
สวัสดีครับมาพบกับผมสหายอินทรชิตนะครับวันนี้เรายังอยู่กันที่ไร่อินทรชิตสองโครงการท้องทุ่งกลางเมืองตั้งอยู่ที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับหลังจากที่ผมได้ปล่อยคลิป โครงการท้องทุ่งกลางเมืองไปนะครับก็มีพี่น้องทักเข้ามาสอบถามหลายท่านนะครับว่าต้องการจะให้ดูพื้นที่ด้านหน้าแปลงหน่อยนะครับเมื่อวานผมก็ต้องขออภัยครับเรามัวแต่รีวิวในส่วนของด้านท้ายของที่ดินก็คือบริเวณส่วนที่เราขุดบ่อไว้นะครับหนึ่ง สองและสามบ่อนะครับตอนนี้เราขุดไปแล้วสามบ่อนะครับก็จะเหลือพื้นที่ว่างด้านข้างอีกสี่ไร่นะครับแล้วก็ด้านหน้าอีกสี่ไร่นะครับเราจะตัดถนน สาธารณะเนี่ยกว้างห้าเมตรเนี่ยตัดมาตรงกลางเลยครับตรงบริเวณรถแม็คโครนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะทำเป็นถนนสาธารณะกว้างหกเมตรนะครับด้านหลังหกนะครับและส่วนตรงกลางเนี่ยห้าเมตรนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพื้นที่ด้านหน้าจะมีพื้นที่มากน้อยแค่ไหนนะครับในแต่ละแปลงอ่ะไปดูกัน พื้นที่ด้านหลังเนี่ยจะเป็น สระน้ำที่ขุดเอาไว้นะครับหนึ่ง สอง สามนะครับในแต่ละแปลงก็จะมีหนึ่งสระนะครับ พื้นที่ของสระเนี่ยจะกว้างประมาณหนึ่งงานนะครับหนึ่งงานนะครับแล้วก็ยาวไปสู่พื้นที่ด้านหน้านะครับ แปลงที่หนึ่งนี้ผมจะเก็บเอาไว้ทำบ้านตัวอย่างนะครับโดยที่ผมเนี่ยนำดินขึ้นมา พูนขึ้นมาเป็นแท่นฐานรองรับการปลูกบ้านนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ปรับแต่งตัวฐานนะครับเดี๋ยวจะให้รถแม็คโครเนี่ยมาปรับด้านข้างให้มันเรียบร้อยนะครับ พื้นที่ด้านหน้าก็จะกว้างราวๆสามงานเศษๆนะครับ ผมก็จะถมดินแล้วก็นำรถมาปรับเกรดเนี่ยให้มีระดับที่เท่ากันนะครับ ตอนนี้กำลังให้แมคโครมา ดำเนินการปรับพื้นที่ให้เรียบนะครับ เมื่อมองจากจุดนี้นะตรงนี้เราจะพูนดินไว้เป็นเนินนะครับเป็นหลังเต่าเอาไว้นะครับแล้วก็จะให้รถไถขึ้นไปไถอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้แมคโครเนี่ยปรับขอบเก็บขอบข้างๆนะครับให้งานเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็น่าจะแล้วเสร็จนะครับสำหรับสามแปลงที่ทำนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองและแปลงที่สามนะครับรอบคันบ่อเนี่ยสามารถนำรถยนต์วิ่งได้นะครับตอนนี้ที่ดินในโครงการเราตัดถนนสาธารณะไว้ทั้งหมดสามด้านนะครับก็คือ ด้านหน้าโครงการแล้วก็ย่านตรงกลางแล้วก็ย่านท้ายนะครับส่วนถนนสาธารณะที่จะตัดด้านในสุดทางนี้นะครับทางเหนือเนี่ยเรายังไม่ได้ตัดเนื่องจากเรายังต้องขยายโครงการออกไปอีกเรื่อยๆนะครับเราถึงจะตัดถนนสาธารณะเนี่ยล้อมรอบโครงการเราให้เรียบร้อยนะครับ เพิ่งขุดไปได้แค่วันเดียวน้ำใต้ดินก็ซึมขึ้นมาแล้วนะครับสีเขียวใสเลยนะครับ ดูน้ำบ่อนี้นะใสไหม เห็นไหมครับน้ำใสเห็นดินเลยนะครับน้ำก็จะซึมมาจากใต้ดินเรื่อยๆนะครับเพราะเราอยู่ใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวบึงบ้านโพนะครับมีเพียงแค่ขนากั้นน้ำก็จะไหลมาใต้ดินนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่านะครับเรามีใช้ทั้งปีแน่นอนนะครับไม่ขาดไม่เกินไม่ท่วมแน่นอนนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้รถแม็คโครและรถไถเนี่ยปรับเกลี่ยพื้นที่ให้ราบสม่ำเสมอนะครับแต่ตัวพื้นที่ที่เรากำลังปรับเกลี่ยเนี่ยจะมีความสูงจากระดับดินเดิมถึงหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้แมคโครมาปรับ พื้นที่เนินที่เราจะสร้างบ้านตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปสั่งงานรถแมคโครก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำงานคลาดเคลื่อนนะครับ ตอนนี้ผมได้ไปบอกกับน้องคนขับรถแมคโครเนี่ยเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้เราเสริมคันดินของขอบบ่อให้เชื่อมกับบริเวณจุดสูงสุดของตัวเนินหลังเต่าที่เราจะสร้างบ้านตัวอย่างนะครับเพื่อจะให้ด้านหน้าบ่อเนี่ยมีพื้นที่สามระดับนะครับก็คือระดับบนหนึ่ง สอง สามนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำบันไดคอนกรีตบริเวณด้านหน้าของบ่อนะครับ ลงไปถึงก้นสระเลยนะครับเพราะผมจะทำท้ายบ่อเนี่ยเป็นศาลาพักร้อนนะครับจะทำระเบียงทำทะเลยื่นออกมาเวลาเรากระโดดลงน้ำก็สามารถมาว่ายขึ้นทางด้านหน้าของหัวสระเนี่ยได้เลยนะครับบ่อนี้มีความลึกประมาณ ห้าถึงหก เมตรนะครับน้ำด้านล่างใสมากนะครับเพราะเป็นน้ำใต้ดินนะครับ ตอนนี้พื้นที่ด้านหน้าก็ให้น้องๆช่วยกันเกรดแล้วก็ไถพื้นที่ปรับระดับให้เรียบเท่ากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแปลงที่ดินที่นาที่เราจะขายเพิ่มเติมนะครับเพิ่มอีกสี่ไร่ไปไปดูกัน ที่นาแปลงที่จะขายเพิ่มเติมอีกสี่ไร่ก็อยู่โซนนี้นะครับพื้นที่นาตรงนี้ เป็นพื้นนานะครับ ทั้งหมดสี่ไร่ขายไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทนะครับที่นาตั้งอยู่ที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตัวโครงการไร่อินทรชิตเนี่ยจะมีถนนสาธารณะเนี่ยรอบด้านเลยนะครับตอนนี้ก็ตัดมาด้านหลังด้านหน้าแล้วก็ย่านกลางเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะตัดด้านหลังอีกทีนึงนะครับแต่ยังไม่ได้ตัดส่วนด้านหลังเพราะเราจะต้องขยายที่ดินแปลงที่เราจะขายเนี่ยออกไปเรื่อยๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่ดินที่สวยมากนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็จะเท่าๆกันในทุกๆแปลงนะครับดูลักษณะของที่ดินนะครับด้านหน้ากว้างราวๆสัก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เมตรนะครับแล้วก็ยาวมาประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตรนะครับ เราก็เลยออกแบบบ่ออยู่ด้านท้ายนะครับเพื่อจะขุดดินขึ้นมาถมด้านหน้านะครับ อย่างกับแปลงนี้นะครับหมายเลขสามพี่ผู้หญิงเสื้อขาวมาซื้อไปแล้วนะครับราคา สามแสนหกหมื่น บาทเมื่อซื้อปุ๊บก็ให้ผมเนี่ยนำรถแมคโครเนี่ยขุดต่อเนื่องเลยนะครับปุ๊บเอาดินขึ้นมาถมหน้าที่ของตัวเองนะครับพี่ผู้หญิงใช้ดินจากบ่อตัวเองเนี่ยไปหนึ่งร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับเที่ยวละสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะได้บ่อที่สวยงามแล้วก็ดินที่ถมสูงนะครับหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ ก็จะเหลือแปลงข้างๆอีกสี่ไร่เท่านั้นนะครับสี่ไร่เท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะครับก็จะปิดโครงการแล้วครับผมก็จะไปทำโครงการใหม่ที่ตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับโครงการชื่อว่าโครงการคุณเขาล้อมทะเลนะครับจะมีทะเลสาบตรงกลาง นะครับ เหลือเพียงสี่ไร่เท่านั้นนะครับที่ดินในเขตวงแหวนรอบใน อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีราคาแค่ สามแสนหกหมื่น นะครับเป็นที่ดินที่พัฒนาแล้วมีถนนล้อมรอบมีน้ำมีไฟครบสมบูรณ์นะครับ ถ้าใครว่าแพงก็ไม่ว่าอะไรนะไปดูแปลงอื่นได้นะครับแปลงอื่นที่ใครขายก็ได้ที่ไม่ใช่ของผมเพราะผมเป็นคนที่ไม่เรื่องมากนะครับชอบก็เอาไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ถือชอบผมก็ซื้อไม่ชอบผมก็ไม่ต้องมาคุยกันที่ดินมันจะขายตัวมันเองนะครับราคาเท่านี้กับการพัฒนาให้แบบนี้แล้วผมก็อยู่ในที่ดินของผมด้วยเนี่ยถ้าท่านไม่ชอบก็ไปดูที่อื่นนะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเลย ยังไงก็ฝากติดตามนะครับโครงการไร่อินทรชิตสองที่ตำบลพิหารแดงอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีโครงการท้องทุ่งกลางนาตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สี่ไร่เท่านั้นนะครับในราคาไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทถ้าพี่น้องชอบพี่น้องสนใจมาดูที่ที่ได้ครับเพราะช่วงนี้ผมยังอยู่ที่ที่อยู่ยังไม่ได้ไปที่โครงการอื่นนะครับแต่ถ้าจะมาก็รบกวนแจ้งล่วงหน้าสัก หนึ่งถึงสอง วันนะครับไม่ใช่แบบว่ามาถึงที่แล้วแล้วโทรหาผมว่ามาถึงที่เนี่ยบางทีผมก็ไปดูแลโครงการอื่นหรือไปธุระอย่างอื่นนะครับติดราชการบ้างอะไรบ้างก็อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทางที่ดีก่อนมาแจ้งล่วงหน้าสักหนึ่งวันเนี่ยผมจะได้เตรียมตัวแล้วก็เคลียร์งานลางานราชการเอาไว้รอนะครับ สำหรับวันนี้ผมสายอินทรชิต สวัสดีครับ เหลืออีกสี่ไร่เท่านั้นไร่ละ สามแสนหกหมื่น บาทถ้าต้องการให้ถมก็มาคุยกันเที่ยวละสองร้อยห้าสิบราคานี้ไม่ได้บวกไม่ได้ชาร์จพี่น้องไปหาคนอื่นมาขุดเองก็ได้นะไม่ต้องมาจ้างผมนะครับ ลองไปดูที่ชอบเลยแต่ถ้าจะให้ผมจัดการให้ด้วยก็ได้นะครับเที่ยวละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย
ช่วยมุมสูง